สวัสดีครับพลอยน้ำเงินไพลิน สี ฟ้าไม่เข้มนะครับสีฟ้าไม่เข้ม ตอนนี้ก็ ให้ดูในรูปแบบรูปหัวใจรูปมาคี รูปหยดน้ำนะครับ รูปกลมรูปไข่ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็มีหลายไซส์ครับ เดี๋ยวให้ดูหลายไซส์ ถ่ายแล้วอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ต้องดูเป็น กล้องเว็บแคมธรรมดานี่เอง ก็ให้ดูเป็นแนวทางครับ เพราะพลอยแท้ยังไงก็สวย ซื้อยังไงเก็บไว้ก็มีราคาของ ก็มีราคาตลอด อยู่ที่ไหนก็มีราคา ก็มีคน เขาถามนักเรียนคือครูถามนักเรียนว่า ลองเอา คุณค่าของตัวเองออกมาให้ดูเป็นรูปลักษณ์ก็คือ ครูก็เอาแบงค์พัน มาออกมา ขยี้เบาๆแล้วก็โยนลงไปถามเด็กนักเรียนลูกศิษย์ว่ายังมีคุณค่าอยู่ไหม ยังใช้ได้ไหมเด็กก็บอกใช้ได้ลูกศิษย์ก็บอกใช้ได้ ครูก็เอามาขยี้ขยี้แล้วก็เหยียบอีก ให้มันละยี่ให้มันยับมาก แล้วก็เอาถามเด็กนักเรียนลูกศิษย์ว่ายังมีคุณค่าอีกไหมเด็กก็บอกมีคุณค่า เด็กแล้วก็ เอาไป เลอะ ไปเหยียบให้มันเลอะฝุ่นให้มัน สกปรกมากขึ้น เด็กก็บอกยังมีคุณค่าอีกครูถามไม่มีคุณค่าไหม แล้วก็ตกไปแล้วก็เอาไปโยนไว้ในน้ำคำ เด็กก็เก็บขึ้นให้เด็กเก็บขึ้นมาว่ายังมีคุณค่าอีกไหม เด็กก็บอกว่ายังมีคุณค่าอีก เพราะว่ายังเอาไปล้างเอาไปใช้ได้ทีนี้อยู่ในน้ำคำคุณครูก็เลยสอนลูกศิษย์ว่า เงินหรือของที่มีค่า ถ้าตกอยู่ในที่ไหนมันก็มีคุณค่าอยู่ในกองขยะ อยู่ในน้ำคำหรือในกอง เรียกว่าพูดหยาบๆว่ากองขี้หมาก็ยังต้องเอามาล้างได้ ทุกคนยอมที่จะ ล้างเอาความสกปรกออก เพราะว่าในตัวของแบงค์พันยังมีคุณค่า เหมือนพลอยนะครับพลอยแท้ถ้าตกไปอยู่ในน้ำคำน้ำเลนเอามาล้างคุณก็ต้องเอามาล้างอยู่ใน กองเขาเรียกว่ากองอุจจาระ แมวหมาถ้าตกไป ก็ต้องรีบเอามาล้างเพราะว่าสมมติราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยจะยอมทิ้งเลย <laughs> ก็ต้องเอามาเขย่า แล้วเชื่อไหมครับ มันอยู่ในตองกองขี้มาแล้วบางเม็ดเขาไปซื้อพลอยจากต่างประเทศแล้วก็หลบเข้าเมืองเขาก็ อืนมาแล้วก็เอามาถ่ายท้องออก ก็เขี่ยหาจากอุจจาระของคนที่กลืนมาครับ